ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลนะครับ ชื่อรุ่นว่าได้เลื่อนได้เป็นนะพี่นะ นี่ปริศได้มา 3 กล่องนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญของพระอาจารย์ต้อมนะครับ บารมีปภัสสโรนะครับ วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด 2566 นะพี่นะ พระอาจารย์ต้อมนะครับ ท่านเป็นเกจิที่แบบคนนับหน้าถือตาเยอะมาก ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆนะพี่นะ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนะครับ ราคาสูงทีเดียวเลยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นนี้นะครับ ที่ปริศได้มาจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบไหนนะ ในเหรียญแรกนะครับ 1 2 3 โอ้โห นี่นะครับ ที่ปริศได้มาจะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ จะเป็นหล่อโลหะนะครับ นี่ ในองค์แรกนะครับ นี่นะ เขาก็จะมาในกล่องที่เป็นฝาใสแบบนี้นะพี่ แล้วก็ด้านหลังจะมีสติกเกอร์บอกนะครับ เป็นรายการที่ 1.6 นะครับ เนื้อทองระฆังนะครับพี่ นี่นะ จะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ ในเหรียญที่2นะครับ มาดูกัน 1 2 3 โอ้โห ผิวสวยมากนะครับพี่ นี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ ระฆัง8นะครับ นี่นะ ในองค์ที่3นะครับ 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่ สวยมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ ออกน้ำทองเลยนะพี่นะ นี่ สวยจริงๆนะพี่ เนื้อทองระฆังนะครับ นี่ผิวน้ำทองน้ำทองนะครับ สวยมาก สวยจริงๆนะพี่นะ เหรียญนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นะพี่นะ ก่อนอื่นนะครับ พระสมเด็จนะครับ ได้เลื่อนได้เป็นนะพี่นะ ของพระอาจารย์ต้อม เป็นสมเด็จหล่อโบราณนะครับ ของยุคนี้เลยนะพี่นะ ก็ได้ชื่อรุ่นว่าได้เลื่อนได้เป็นนะครับ โดย พระครูต้นวัดระฆังนะครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะพี่นะ เขาได้ทำการพุทธาภิเษก3วาระนะครับ ในโบสถ์เก่าของวัดระฆังเลยนะพี่ แล้วก็มีเกจินะครับ ร่วมปลุกเสก108 เกจิเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห สุดยอดมากๆนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้นะครับ องค์แรกนะพี่ นี่นะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ มา โอ้โห สวยๆนะพี่ นี่นะครับ ในองค์นี้ผิวเขาก็จะมีความเป็นรุ้งๆนะครับชมพูชมพูแล้วก็มีออกน้ำทองน้ำทองนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาส่องดูความผิวของเขาดีกว่านะครับนี่นะ อันนี้คือใบหน้านะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน แผ่นทองนะครับ ผิวสวยมากนะพี่นะแล้วก็จะมีความแบบ ทองทองเลื่อมๆนะครับดูนะครับ นี่ เดี๋ยวเราดูแบบนี้เนาะ สวยมากนะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้ไฟของปริศค่อนข้างสว่างนะครับ เหรียญจริงผิวเขาจะเข้มกว่านี้นะพี่นะจะออกเป็นแบบเข้มๆมันๆนะครับนี่ สวยมากนะพี่ นี่นะครับ อันนี้คือผิวของเหรียญนะครับ นี่ โอ้โห FC ท่านไหนนะครับชอบเหรียญ สมเด็จนะครับปริศว่ารุ่นนี้นะครับต้องหาเก็บให้ได้นะพี่นะ งดงามมากๆนะพี่ของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ผิวสวยจริงนะพี่นะ นี่อันนี้จะออกเป็นชมพูนะครับทองชมพูแล้วก็จะมีความเป็นรุ้งๆนะครับ นี่ตรงฐาน เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่ ส่วนความหนานะครับ นี่นะครับ หนาพอดิบพอดีนะพี่นะนี่อันนี้ขอบเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่ นี่ สวยมากนะครับพี่สวยจริงๆนะครับ เนื้อทองระฆังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพิมพ์พระอาจารย์นะครับเป็นพระอาจารย์ต้อมนะพี่นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ สวยมากนะครับพี่เป็นพิมพ์พระอาจารย์ต้อมหันข้างนะครับ แล้วก็ผิวของเหรียญนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะพี่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองระฆังนะครับพี่ ด้านล่างจะเป็นบารมีปภัสโรนะครับ วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด 2566 นะครับ นี่นะ จะเป็นชื่อพระอาจารย์นะครับแล้วก็จะเป็นแบบจมนะพี่ ในเหรียญนี้ก็จะได้หมายเลข 1708 นะครับ ก็จะมีตอกเป็นโค้ดระฆังนะครับด้านบนแบบนี้ นี่ โอ้โห เสน่ห์ของเนื้อทองระฆังนะครับ เขาจะมีความเป็นผิวที่ไม่เหมือนกันนะพี่นะ บางเหรียญก็จะออกเป็นแบบม่วงๆรุ้งๆ บางเหรียญก็จะออกเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะครับ บางเหรียญก็จะมีแบบหลากหลายสีนะครับ เป็นสีรุ้งนะ บางเหรียญก็จะเป็นสีทองนะครับพี่ นี่นะ เหรียญแรกผ่านไปนะครับ เหรียญที่2นะครับ มาดูเหรียญนี้กันนะครับ เออเหอนะพี่นะ สวยมากนะพี่ อันนี้จะมีความออกเป็นแบบม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับ นี่ ผิวเหรียญสวยมากนะครับ พี่ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย สวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เกษานะครับ จะถึงขอบเลยนะครับ นี่ ยอดนะครับ จะถึงซุ้มเนาะ เขาเรียกซุ้มเนาะ โอ้โห ความเป็นน้ำทองนะครับ แล้วก็จะมีประกายรุ้งนะครับ แบบนี้นะ นี่ ดูนะครับพี่ แล้วก็จะมีความเป็นแบบน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะครับ ตรงผิวตรงนี้นะ สวยจริงๆนะพี่ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ความผิวจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกเหรียญจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะพี่ นี่นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ราคาสูงมากๆนะพี่ ความแพงเขานะครับ นอกจากจะเลขสวยแล้วนะครับ จะอยู่ที่เนื้อของผิวด้วยนะครับ ว่าลักษณะของผิวเขาจะเป็นสีอะไรนะครับ นี่นะ อย่างรายการนี้ก็จะออกรุ้งๆนะครับ แล้วก็จะมีความเข้ม ความเขียว ความม่วงนะครับพี่ แล้วก็จะมีแบบเงาๆนะ นี่นะครับ แพงที่ผิว แพงที่เลขนะครับพี่ เสน่ห์เขาแบบจัดจ้านจริงๆนะพี่นะ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โห นะครับ พิมพ์พระอาจารย์ต้อมนะครับ ด้านหลังจะเป็นสีแบบสีทองหมดเลยนะครับ นี่นะ ด้านหน้าจะเป็นสีรุ้งนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นสีทองทั้งแผ่นเลยนะพี่นะ สวยมากนะพี่ นี่นะครับ จมูกสวยงาม 100% นะพี่ เหรียญนี้นะครับ สวยจริงๆนะพี่นะ ได้หมายเลข 2054 นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดระฆังนะครับพี่ ดูนะครับ สวยๆนะพี่นะ นี่ โอ้ สวยๆนะพี่ สวยมากนะครับ บารมีปภัสโรนะครับ นี่นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะพี่นะ สองเหรียญนะครับ ความเข้มนะครับ จะไม่เหมือนกัน เหรียญสุดท้ายนะครับพี่ เหรียญนี้สวยมากพี่ สวยจริงๆนะครับ เขาจะออกเป็นน้ำทองเลยนะครับ ทั้งเหรียญเลยนะพี่นะ มาดูองค์พระกันนะครับ ของ สมเด็จนะครับ พี่ดูผิวนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นทองชมพูนะครับ ขอบๆนะ แล้วก็ผิวน้ำทองนะครับ นะครับ ปริศว่าเหรียญนี้นะครับ ถ้า ใส่กรอบนะครับ ขึ้นคอนี่คือไม่อายใครเลยนะพี่นะ นะครับ ผิวน้ำทองมากๆนะพี่ดูนะ สวยจริงๆนะครับ และจะขึ้นรุ้งนะครับ เบาๆตรงหน้าอกนะครับ นี่นะพี่ โอ้โห สวยๆนะพี่นะ นี่นะครับ อันนี้คือทองสุดๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ สวยมากนะครับ สวยจริงๆ ส่วนฐานนะครับ ก็จะออกชมพูชมพูนะพี่ นี่ สุดยอดนะครับพี่ รายการนี้นะครับ นี่นะ นะครับ แล้วก็ตรงฉากหลังองค์พระนะครับ ดูนะพี่นะ จะมีความเงาๆนะพี่ สวยมากนะครับ สวยๆ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ ด้านหลังนะพี่ นี่ สวยคมชัดนะครับ จมูกสวยงาม 100% นะพี่ แล้วก็จะมีความผิวของเหรียญแบบสวยมากนะครับ นี่นะ เราจะเห็นด้านหลังจะออกเป็นแบบด้านๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เสน่ห์ของเขานะ ด้านหน้าจะเป็นทองทองแบบวิบวับวิบวับนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังในลักษณะหลังด้านนะครับ โอ้ สวยๆนะพี่นะ จะเห็นว่าไม่เหมือนกันนะพี่นะ ในแต่ละเหรียญในแต่ละรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังด้วยกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะออกมีความแบบเงาๆนะครับ แล้วก็มีฉากเงาฉากมันนะครับ แล้วก็องค์พระนะครับ จะด้านๆนะครับ พี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะ ความสวยของเขานะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ จะออกน้ำทองนะครับ แล้วก็จะเป็นมันวาวนะ นี่ ส่วนเหรียญนี้นะครับ จะเป็นผิวด้านๆนะ เสน่ห์ของเขานะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละเหรียญนะ แต่ว่าด้านหน้านะครับ โอ้โห สวยจริงนะพี่ นี่นะ ถ้าเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าสีน้ำทองแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังทองแบบนี้นะ เรียกว่าราคาน่าจะแบบสุดๆนะพี่นะ เพราะว่าจะมีกลุ่มคนที่เขาชอบน้ำทองนะพี่นะ นะครับ นี่ เอกลักษณ์ในแต่ละเหรียญนะครับพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับพระสมเด็จนะครับ ได้เลื่อนได้เป็นของพระอาจารย์ต้อมนะครับตอนนี้กระแสของเหรียญรุ่นนี้นะครับมาแรงมากๆนะพี่ล่าสุดนะครับลิศก็ไปเห็นเขาก็จบกันอยู่ประมาณ 2,500 นะครับที่เป็น เลขธรรมดา4หลักนะครับพี่ถ้าเกิดเลข3หลักราคาก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับปริศไปเห็นมานะครับเขาจบกันอยู่ที่ 12,000 นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเลขอะไรนะครับแต่คิดว่าต้องเป็นเลขสวยแน่ๆนะพี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวปริศเอาให้ดูนะ นี่นะพี่นะ อันนี้คือล่าสุดนะครับที่ปริศไปเห็นมานะครับ นี่นะพี่จบกันอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเลขสวยนะพี่นะไม่2หลักก็เป็นเลข1หลักนะครับไม่1หลักก็เป็นอาจจะเป็น99นะครับอาจจะเป็น66เลขเบิ้ลประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับรายการนี้นะพี่สมเด็จนะครับได้เลื่อนได้เป็นพระอาจารย์ต้อมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ FC มีเก็บกันกี่เหรียญกี่รายการแล้วนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญสมเด็จนะพี่นะสำหรับปริศนะครับปริศคิดว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆพี่ของพระอาจารย์ต้อมอันนี้คือเป็นเหรียญแรกของปริศนะครับที่ได้เช่าหาของพระอาจารย์นะครับเท่าที่ไปดูมานะครับเหรียญทุกรุ่นของพระอาจารย์แพงมากนะครับพี่ แล้วก็เชื่อว่ารายการนี้จะตามไปแน่นอนนะพี่นะในไม่ช้านะครับสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ สนใจเช่าหาบูชาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือเพิ่มเพื่อนจาก ID Line 0900409400